ขับรถนะคะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เจอไหมพี่
เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งขับนะ
อย่าเพิ่งขยับนะอย่าเพิ่งขยับนะอย่าเพิ่งขยับนะ
ขึ้นเลยขึ้น ดับเครื่องก่อนพี่ ดับเครื่อง
ดับเครื่องดับเครื่อง
ดับดับเดี๋ยวมันโดน
แมวมาติดอยู่ใต้รถนะคะมันวิ่งขับรถผ่านแครายอ่ะแล้วแมวมันเข้ามาที่ใต้รถ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อ เดี๋ยว <laughs> ที่บ้านเลี้ยงไว้เยอะเลยค่ะแต่ว่ามันเดี๋ยวมันไม่ถูกกัน อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมากค่ะพี่อ๋อค่ะ